สวัสดีครับพบกับช่องอรุณรถบ้านนะครับวันนี้มีรถเก๋งนะครับสภาพดีมากนะครับที่สำคัญราคามอเตอร์ไซค์ครับกันแดดกันฝนนะครับไปได้ทั้งครอบครัวคันนี้นะครับเป็น Nissan Tiida นะครับปี 2009 ปีลึกนะครับราคาถูกนะครับเกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สคันนี้ขายอยู่แค่ 89,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเดี๋ยวครับว่ารถสวยขนาดไหน
วันนี้เดี๋ยวพามาดูรถเก๋งนะครับราคาหลักหมื่นราคามอเตอร์ไซค์สักคันนะครับ สวยๆเลยนะครับจัดทรงให้หมดแล้วคันนี้นะครับเป็น Nissan Tiida นะครับ ปี 2009 ปีลึกนะครับ เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สรถสวยมากนะครับขายแค่ 89,000 บาทนะครับราคามอเตอร์ไซค์เลย หารถใช้งานนะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอน สีสันประมาณ 90-95% นะครับสวยเงาทั้งคัน มีแม็กนะครับ CE 28 นะครับจัดทรงให้แล้วมีท่อใบหนึ่งนะครับ เสียงเพราะๆเลยตัวนี้ได้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับสวยๆเลย สภาพดีนะครับ ไปได้ทั้งครอบครัวนะครับกันแดดกันฝนนะครับ ในราคามอเตอร์ไซค์นะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆคันนี้ ซื้อไปใช้งานได้เลยช่วงล่างเพิ่งทำไปนะครับประมาณ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับแน่นๆเลย ไฟหน้าขัดเคลือบให้หมดแล้วนะครับ รถสวยจริงครับ ราคาถูกด้วย ภาษี 69 นะครับปีหน้ายาวๆเลย เดี๋ยวพามาดูภายใน ภายในเดิมหมดเลยนะครับภายในเดิมป้ายแดงเลย รถวิ่งน้อยนะครับไมล์ 140,000 นะครับ สภาพเลี่ยมกิฟเลยคันนี้ แผงประตูสวยหมดนะครับ จะบอกเลยว่าภายในนี่เบาะเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับทั้งคันเลยไม่มีฉีกขาดไม่มีแตกลายงาเลยนะครับสวยมากนะครับ สามารถพับได้สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีคราบสิ่งสกปรกเลย เดี๋ยวพามาชมท้ายรถ มีค้ำหลังให้นะครับสวยๆเลย วัยรุ่นนิดๆแล้วก็พื้นที่เก็บของเยอะนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สตัวถังไม่มีสนิมเลย นะครับสวยมาก ราคาแค่ 89,000 บาทถูกกว่า PCX อีกนะครับคันนี้ แล้วก็บอดี้เดิมนะครับอันนี้เป็นหมวกเดิมร่องน้ำเดิมหมด ทั้งสองข้างเลยนะครับเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 144,000 กว่ากิโลนะครับรถใช้น้อยมาก สตาร์ทที่เดียวติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูระบบแอร์นะครับ แอร์หนาวมากนะครับลมแรงทุกเบอร์ แล้วก็วิทยุใช้งานได้ครบนะครับ เปลี่ยนคลื่นได้หมดเลย คอนโซลสวยนะครับสวยมากไม่มีแตกหักเลยนะครับ เหมือนรถใหม่ๆเลยในราคามอเตอร์ไซค์นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ เซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบนะครับ หารถเก๋งนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์นะครับ บอกเลยนะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังเลยนะครับ ใช้งานได้ครบหมด อุปกรณ์ไม่มีแตกหักนะครับ รถบอดี้สวยนะครับ โฉมสมัยใหม่ไม่มีตกยุคเลย เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องนะครับ รถได้เดิมหมดน็อตไม่มีขยับนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง1,600นะครับ เครื่องดีมากนะครับ เดี๋ยวดึงให้ดู ไม่มีควันไม่มีไอไม่พ่นนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ รถบอดี้เดิมนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุ สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ รถเก๋งสภาพดีนะครับ ราคามอเตอร์ไซค์ที่สำคัญนะครับ โฉมไม่ตกยุคนะครับ ได้สีขาว คันนี้ขายแค่ 89,000 บาท ดูรถพระราม2 กทมนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งก็ฝากกดติดตามช่องด้วยครับ